นี่ก็ถึงตรงที่ทิ้งขยะแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทิ้งขยะกันค่ะ ก็จะขนมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีตาชั่งให้เราขับขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้มีบ้านน่ะนะคะ เขาก็ถ้าเอาขยะทั่วไปมาทิ้งที่ย่อยสลายไม่ได้นะคะ ก็จะขึ้นไปชั่งน้ำหนักแล้วก็จ่ายตังค่ะ แต่ถ้าคนที่มีเจ้าของบ้าน เอ้ย เป็นเจ้าของบ้านก็คือเราจ่ายค่าสาธารณูปโภคต่อ 3 เดือนอยู่แล้วอะนะคะ เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้เรามาทิ้งฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็นขยะแบบนี้ค่ะ แบบสวนขยะแห้งที่ย่อยสลายได้ก็จ่ายฟรีค่ะ เอ้ย ไม่ต้องเอามาทิ้งฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่าย นี่เขาก็จะมีราคามีเรทเก็บตังค์ให้ดูนะคะ ตรงเนี้ย
Just Green Waste, darling.
Green, what suburb are you from, thanks?
Heritage Park.
Pardon?
Heritage Park.
Wonderful. Follow the blue line to A.
Thank you.
เขาก็จะบอกเราว่าให้เราไปตามเส้นทางไหนนะคะ วันนี้ของเราเป็นขยะย่อยสลาย แล้วก็จะไปเขาบอกว่า Blue Line Blue Line สายสีน้ำเงิน Follow A นะคะ เราก็จะไปนี่ค่ะ รอบนี้มาทิ้งใกล้ค่ะ
I don't think he followed the blue line.
She said blue line และ A เนี่ย
I don't think he followed the blue line.
Oh, that guy.
<laughs> He went through there.
คุณลุงคนนั้นแกไปผิดทางค่ะ แกคงจะแก่มากค่ะ แกขับรถช้าช้าค่ะ <laughs> He gonna come back. นี่ค่ะ ก็จะทิ้งแบบนี้ ถ้าเต็มๆแล้วเขาก็จะมีรถมาเกตแล้วก็ดันเข้าไปนะคะ <laughs> พาเพื่อนๆมาเที่ยว เที่ยว dump ค่ะ แต่ก็จะมีเหมือนกันค่ะที่คนเอาของมาทิ้งอย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังใช้พอที่จะซ่อมได้อยู่เขาก็ไม่ทิ้งกันนะคะ เขาก็จะจัดแยกๆไว้แล้วก็จะมีคนไปซ่อม แล้วก็เขาก็จะไปขายเป็นของมือสองค่ะ แม่บ้านเคยเข้าไปดูเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ ก็มาซื้อของมือสองได้ค่ะ เขาก็จะมีอีกฟากหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาคารของของมือสองเลยนะคะ Darling, you want I help?
No, you can sit here, darling. It's fine.
<laughs> แม่บ้านไม่ชอบออก ไปข้างนอก
Do you want me to leave the air on? Leave the air on.
Yes, please, darling. คุณนายอยู่ในรถ <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะมันแม่บ้านไม่ชอบฝุ่นค่ะ ถ้าออกไปไม่มีฝุ่นก็โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบลมแล้วมันมีฝุ่นแม่บ้านไม่ชอบค่ะ ไม่ได้แพ้นะคะ แต่ว่าไม่ชอบค่ะ หายใจไม่สะดวก นี่วิถีชีวิต คนต่างประเทศค่ะเนี่ย ทิ้งขยะ ก็โยนโยนโยนลงไปแล้วก็รถเขาก็จะมาเกตยกขึ้นไปฝั่งนู้นค่ะเขาก็จะดันดันดันออกไป ให้มันย่อยสลาย ถ้าเกิดว่าเป็นขยะที่มันรีไซเคิลไม่ได้เขาก็จะที่ทิ้งขยะเขามันจะเป็นหลุมลึกๆอะค่ะ แล้วเราก็จะถอยรถเข้าไปเทียบ แล้วก็จะทิ้งลงไป แต่จะมีคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเลยค่ะ อยู่ข้างล่าง เขาก็จะขนไปทิ้งที่อื่น เขาก็จะใช้วิธีฝังค่ะ ไปฝังใน inland ไกลๆที่ไม่มีคนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รถคันนั้นก็กำลังมา ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ มันเกะกะแกถ้าจะไปช่วยค่ะพ่อบ้าน เขาไม่ค่อยนิยมใช้รถกระบะเหมือนทางบ้านเรานะคะ ที่นี่ก็จะเป็นรถยนต์ส่วนตัว คนที่มีรถกระบะส่วนมากเขาก็จะเป็นทำงานเกี่ยวกับช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นคนปกติบ้านคนอาศัยปกติก็จะใช้รถเก๋งกันค่ะ แล้วก็จะมีรถเทรลเลอร์แบบที่แม่บ้านหรือแบบที่รถคนอื่นๆเขาใช้กันค่ะสำหรับขนของนะคะ แม่บ้านจะเรียกเกวียน <laughs> เกวียนฝรั่ง ถ้ามีรถเทรลเลอร์ใส่ข้างหลังอย่างเงี้ยแม่บ้านขับไม่ได้ค่ะแม่บ้านกะไม่ถูก ไม่เคยขับ มีแต่พ่อบ้านขับ โยกรถใหญ่ คันนี้ก็จะถอยมา อากาศดีค่ะแดดแต่มันไม่ร้อนคนก็ทำสวนกันเยอะค่ะอ้าวถอยปื๊ดปื๊ดเลยอ้าวมากันเป็นขบวนเลยค่ะนุ่นพาเพื่อนๆมาเที่ยวขยะ <laughs> มาเที่ยว dump ค่ะเขาเรียก dump คันนี้เสร็จละจะไปละคันนี้มี business gardening ค่ะทำสวนถอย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  ที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ะทำงานอะไรก็ช่างค่ะ ทุกสายงาน ทุกอาชีพ เขาให้เกียรติกันค่ะ เขาจะไม่ได้ดูถูกว่า คุณทำงานสวน คุณทำงานสร้างถนน คุณเป็นกรรมกร ไม่ค่ะ ทุกคนเสมอภาคค่ะ คุณทำงานอะไรก็ช่าง คุณก็เสียภาษีให้รัฐบาล ออกไปข้างนอก ไปกินข้าว ไปดูหนังฟังเพลงก็ไปที่เดียวกันค่ะ วิถีชีวิตไม่ได้แตกต่างกันมาก นอกจากคนเขารวยจริงๆ ถ้ารวยจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นนะแม่บ้านไม่ค่อยคุ้นเคย ถ้าอยู่ที่เมืองอยู่ต่างประเทศที่ออสเตรเลียเนี่ย คนรวยมากๆเป็นยังไงก็ไม่รู้แม่บ้านยังไม่เคยเห็นค่ะ เห็นแต่ขับรถผ่านแล้วบ้านเขาสวย ดูดีอยู่area แพงๆริมแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ารวยขนาดไหนหรือเปล่า เอา so close เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> รถคันนี้ถอยมาเกือบจะชนรถแม่บ้าน อ้าวไปเลย ถอยถอยโอ้มันยังใกล้อยู่นะแต่ไม่เป็นไรก็โอเคอยู่ค่ะ พอแล้วเนาะเยอะละ <laughs> ก็ให้เพื่อนๆดูเล่นๆค่ะว่าวิธีเขาขยะมาทิ้งของคนออสซี่เขาทำกันยังไงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ